สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเราก็เกม Minecraft แล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็อยู่กันใน Minecraft Lucky Block อีกเช่นเคย แล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block for Junior กันนั่นเองโอ้โห่
เย
เย่อะไรล่ะฮะเย่อะไรเย่อะไรฮะตัวเฮ้ยเอ้ยอย่าให้หลับนะอย่าให้หลับนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคบอยแล้ววันนี้เรามาสู้กับตัวอะไรอีกล่ะบอยไหน
เราซื้อเซนนิสอิสึป่ะเซนอิสึผมอะตอนแรกผมคิดว่าตัวนั้นมันชื่อเซนอิสึแต่จริงๆมันชื่อเซนอิสึแล้วมึงคุยกูเลย
ใช่เหรอไม่ใช่ไม่รู้นะโอเคครับก็ตัวนี้ก็เป็นตัวในละคร
เซนอิสึเนี่ย
ดาบอสูรพิฆาตเช่นเคยนะซึ่งเขาเป็นเพื่อน
ไม่ ดาบพิฆาตอสูร
<laughs> นั่นแหละ ก็คือเขาเป็นเพื่อนกับพระเอกนั่นเองนะครับโอเคเรื่องราวเป็นไงเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันดีกว่ามา
ผมอันนี้คือข้อมูลผมไม่แน่ชัดนะแต่ว่าผมเท่าที่ผมเข้าใจผมดูมามันไม่มานานแล้วอ่ะเดี๋ยวผมด้นมั่วๆนะแต่ว่ามันคือเรื่องจริงที่ผมที่เข้าใจนะไอตัวเนี้ยมันเป็นสองบุคลิกเท่าที่ จีมึงใช่ป่ะ
กูจะไม่พูดหรอไอ้ใช่ไหม
มันเป็นคนสองบุคลิกตอนตื่นตอนที่มันยังไม่สลบเนี่ยมันจะเป็นคนที่ติ่มติ่มกลัวๆกล้าๆแบบไม่ค่อยกล้าแบบแต่ว่ามันก็มีช็อตหนึ่งที่มันอะตอนยังไม่สลบอะมันก็ยังมีแบบสู้คนอื่นบ้างแบบเถียงสู้แล้วคำพูดแล้วก็สู้ไปแต่ถ้าตอนมาสลบเนี่ยมันจะเป็นอีกคนนึงก็คือมันจะเก่งวิชาดาบปานที่มันใช้เนี่ยคือปานอัศนีคือปานสายฟ้าครับแค่นี้แหละ
อ้าวโอเคครับ <laughs> ก็นั่นเองซึ่งผมไปดูตัวตอนที่แบบเขาหลับแล้วก็ฟันดาบนะเขาบอกเลยว่า มันก็สุดยอดจริงนั่นแหละ
เฮ้ยผมพูดเลยนะใครคอมเมนต์ไม่ดีนี่ผมแบนนะครับตัวนี้ตัวโปรดผมนะครับในเรื่องนี้ตัวโปรดผมนะครับพูดไม่ดีกูเตะนะครับ
คนว่าอะไรนอนอยู่ดีขยับมือจิกเดียวลิ้นปีศาจขาดกูงงเลย
มันอาจจะไม่สลบอะไรแค่มันแบบเปลี่ยนแบบสอบบุคลิกกันจะปะเขาสอบบุคลิกอะ
จ้าจ้าจ้านั่นแหละครับก็ประมาณนั้นนั่นเองแต่ถ้าข้อมูลเพียงไหนก็ด่าได้เลยนะครับผมไม่แบนครับพิมพ์ด่าบอได้เลย
แป๊บนึง แป๊บนึง มาผมถ้าผมว่าไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ไปดูเองดีกว่าอย่าต้องเชื่อผม
<laughs> นั่นแหละโอเคมางั้นเราก็เปิด Lucky Block for Junior กันเลยดีกว่านะครับมาวางวันนี้เราอยู่กันในไบโอมแบบต้นไม้สวยงามเอ้ยใบไม้
ต้นไม้ต้นอะไรวะ
เอ้ยดอกไม้ดอกไม้พูดพี่ <laughs> เมาโอเคมาเพื่อเป็นการเสียนะครับเปิดกันเลยมาป๊บ
ชุบ
หุ้ย
โห
ได้กระทามาหุ้ยย่า อะไรนะอะไรนะพลังอะไรนะ <laughs>
ไม่คุยละมึงโกงกู
ไหนพูดดิไหนดูดิพลังอะไรนะ
ปาเดสนีรูปแบบที่หนึ่ง
ย่า อ้าว
อ้าว
ย่า นั่นแหละรูปแบบที่หนึ่ง
มันมีสามรูปแบบมั้งนะจำไม่ผิด
ก็คือผมทำให้มันเป็นสายฟ้าไม่ได้นะทุกคน
มันเป็น ขี้เกียจทำนั่นแหละรู้
อ้าว อุ้ยได้มาแล้ว2อันเนี่ยเอ้ย
ปืนใหญ่
โอ้โหบอยแต่ว่าที่บอยยิงมันทำให้ติด slowness ว่ะโทษทีว่ะไอ้เอ้า
ปืนใหญ่ปุ้ม
slowness เอ้าไม่ใช่ slowness ดีว่ะโอ้โห
ของมึงทำไม่ติดมึงติดของตัวเอง
ใช่ใช่นั่นแหละมาต่อไป อ้าวฝนตกสงสัยจะมีเรื่องร้าย
ไม่กลัวเป็นคนเปิดเอง
โอ้ยเรื่องร้ายอ้าวอ๋อตกใจหมด โอ้โหคือแบบบอยของกากเลยได้แค่ปืนเองเหรอหุ้ยได้ปืนเหมือนกันปืนสีเดียวกันเลยเปิดทำไมอ่ะดับวะนี่
ไม่มันมีแบบ thunder แหละอยากเปิด <laughs> อยากเปิดสายฟ้า
มันเปิดไม่ได้
หรอวะ
โอ้ย
มัน
อันนี้ crazy potion
ที
อะไรแค่ดาบคิดโอ้ย แค่ดาบคิดว่าจะกลัวอย่างนั้นเหรอเฮ้อไม่หรอกโอ้ยบอยโอ้ยบอยเปิดก่อนเอ้ยอะไรอ่ะอ้าวมันโดนไฟหายไปเลยอ่ะโอ้โหจบแล้ว
ธนูอ่ะเมื่อกี้ได้เห็นแบบธนู
น่าจะธนูแหละเห็น enchant อยู่โอ้โหจบแล้วแย่ว่ะหุ้ยแอปเปิ้ล หุ้ยแอปเปิ้ลอ๋อไม่ใช่แอปเปิ้ลเบอร์รี่หุ้ยกินระบับโคตรดีเลย
เฮ้ย เฮ้ยที
อะไรอ้ายว่ะวิ่งเร็วไม่มันต้องวิ่งเร็วกว่านี้นี่ช้าไปนี่ยังช้าไป
มึงยังไม่ตามกูไม่ทันเลย
<laughs> อันนี้อะไรอ่ะอ๋อเป็นขวาน damage 40อันนี้เป็นอะไรอ่ะเกาะม่วง ใส่แล้วก็โอ้เกาะแดง
เฮ้ยมึงเป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้มึง warp ได้
ไม่ได้ warp ได้
เอ้า
อันนี้เกาะโซ่อีกแล้วโอ้โหทำไมของมันเกลือจัง
มันคือ เดี๋ยวมึง warp อะไรอ่ะ
อ้าย เอ้าอุ้ย warp อะไรไม่ได้ warp
กูฆ่ามึงเพื่อเคลียร์เลยเราไม่ warp ละ
อะไรงงอะไรเนี่ยฮะเฮ้ย
เมื่อกี้มึง warp บินมึงเหมือนมึงเคยเห็นไอ้ skeleton นี่คือขี่ม้าปะแล้วมัน warp อะนั่นแหละ
อ๋อไม่รู้ทำไมมัน warp bug มั้งมาต่อไป เฮ้ยได้ดาบแดงมา damage 266 226อุ้ยโอเคเราต้องทิ้งขวานนี้ไปเลยไม่เอาละ
เท่าของกูเลย
อียาโอ้โหติดไฟอันนี้ปานไฟ <laughs> ไอ้
สนี่
ปานไฟ เอ้ยโอ้ยดาบไปบนมันตีแล้วของมันสลับอ่ะเฮ้ย
มาสู้กับปานาสนีไง
ไม่ชอบเลยเฮ้ยอันนี้ปืนใช่ไหมนี่ไงปืนใหม่บาซูก้าใครยิงกูเมื่อกี้ใครยิงกูเมื่อกี้ฮะมึงยิงกูเหรอฮะย่าปานระเบิด <laughs>
โอ้ตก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 
เอ้าปืนจะพัง
ไฟไหม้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 
อุ้ยไหนๆก็จะพังแล้วมันต้องเอาให้สุดนะครับทุกคนมึงจะไปไหน <laughs> โอ้
ไปแล้วไปแล้วกูบินได้กูหนีได้
ปืนพังแล้ว
ไปแล้ว
อันนี้โอ้โห
มาเฟยสวยต้องมาพังเพราะไอทีอะครับก็คิดดู
พังเพราะบอยอ่ะมั่วบอยยิงก่อนอันนี้ crazy potion อีกแล้ว ผมไม่รู้ผมจะปาใส่บอยโดนหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็เหลือง บินไม่ได้อ่ะโอ้โหจบแล้ว อยากบินได้บ้างอ่ะ
เสียเอือเสีย
อันนี้ดาบม่วงดำ damage 269โอเคแรงกว่าดาบแดงของเราทิ้งไป อันนี้อะไรอ่ะคาถาสีใหม่อันนี้เป็นคาถาเลือด เอ้า อยู่มันก็ตาย
เมจิก
<laughs> คาถาเลือดโอเค อันนี้โอ้โหเหล็กเอามาทำไมเนี่ยเฮ้ยนี่บาซูก้าสีใหม่
เอาจริง เอาจริงอะกูว่าเปิดได้กระทาเรือแล้วแต่มึงยิงบาซูก้ามามันเลยหายไปกูเลยเออใช่ไหม
อ๋อเหมือนบอยที่บอยยิงใส่เราอ่ะโดนไฟหาย
อันนั้นมึงเปิดแล้วมึงโดนเอง
<laughs> ไม่เถียง <laughs> ลืมดับไฟข้างล่างลืมดูทุกคนผมรู้สึกว่าบาซูก้าเนี่ยคือมันจะเหมือนกับทุกอันเลยนะ ก็คือระเบิดหมดเลยอะนะครับมันแค่เปลี่ยนสีแค่นั้นเอง เอ๊ะทำไมมันว่าง3กล่องเลยเนี่ย อันนี้บาซูก้าสีเดิมตัวนี้ต้องการแค่หมวกหมวกอยู่ไหนโอ้โหลูกธนูเก็บมาก็ได้อะไรอีกล่ะ
เนี่ยมึงเนี่ย ที ปาน
อุ้ย
อัศนี
damage เท่าไหร่อ่ะ
รูปแบบ
เราควรเลิกตีสักพักนะ
ปาน แม่เราจะตีนาย
อุ้ยกางเกงเหลือง ใส่แล้วโอเคดีกว่าสีม่วงอันนี้
เฮ้ยสีเหลืองตามตัวละครวะ
ใช่
เขาทำอะไร
อันนี้เปิดได้ระเบิดนะอันนี้ไม่รู้นะ ขอไม่หายเนาะ <laughs> นี่ก็ขยัน
ของหายหมดเลย
ไอ้นี่ก็ขยันเปิดผลยังเลยเนี่ย
ไฟไหม้ไม่หยุดเลยเมือง เหลือกี่กล่อง
<laughs> เหลือ44กล่อง
เหลือ38 กล่อง
อันนี้กล่องโอ้โหอันนี้เสื้อก่อโซ่เฮ้ยอันนี้รองเท้าเลือดเหรอ ไม่ใช่นะครับอ่านไม่ออกรองเท้าอ่านไม่ออกไหนลองใส่ดูดิ โอ้โหใส่แล้วโคตรกากไม่เอา โอ้โหเหมือนพี่ว่าครับพี่วางกล่องลวดกันขนาดนั้นอ่ะ
ไม่อันนี้กูเปิดได้
อ๋ออันนี้ดาบเดิมเลยนะครับผมจะไม่ได้ลองตีบอยเลยว่าดาบนี้มันทำอะไรได้อ๋อนี่ไง
ลองนี่มึงลองนี่มึงลองเลยกู
ถ้าตีดาบนี้แล้วบอยจะ teleport ได้ ขอลองนะ
ตามไปเท่าไหร่
นี่ไงอ๋อตีแล้วลอยขึ้น damage 269นี่ไงบอยลอยขึ้นไปแล้วอะ <laughs> ลอยขึ้นไปกลับมา <laughs> โอเค
กลับมาละ
ได้อยู่ได้อยู่อันนี้กางเกงสีฟ้าใช่200หุยบอยกางเกงสีฟ้าใส่แล้วกอแดงว่ะหุยอ้าวเหมือนบอยนี่กางเกงเดียวกันเลยนี่หว่าหมวกอยู่ไหนเนี่ยไอ้
200 เองเหรอ
หมวกอยู่ไหน
อยากได้หมวกเหรอ
ใช่
ไปหาเอาสิฉันทิ้งไว้ที่นู่นหมดแล้ว
อ้าวเหรอ หุยถ้าจำไม่ผิดกางเกงนี่ดีใช่ไหม เออไม่ใช่จำผิดเปล่าจำผิด
ฮะ ชุดสีเหลืองน่าจะดีสุดแล้วมั้งชุดของลักกี้บ็อกมันอะ
ไม่เชิงอุ้ยโอ้ผมขอบวก10กล่องเลยแล้วกันนะมาผมจะไม่ยอมแพ้คนอย่างไอ้บอยมากล่องบวก10กล่องโอ้โหนี่กล่องบวกอ่ะเนี่ยอันนี้ยาเคซี่อีกแล้วเนี่ย3ขวดแล้วเนี่ย เฮ้ย
ใกล้หมดแล้วนะครับใกล้หมดแล้วนะครับคุณทีครับ
อันนี้เป็นธนู ultimate Sonic
อย่านะยิงกูใส่เลยนะกูไม่ใส่เลยนะ
<laughs> โอเค อันนี้ก็ธนูอีกแล้วอันนี้สีฟ้า
กูหลับแล้วนะกูหลับแล้วกูหลับแล้ว
เดี๋ยวหลับเออว่ะเดี๋ยวตอนเราสู้เดี๋ยวเราหลับบ้าง <laughs> จะได้สู้เขาได้ อันนี้ขวาน damage 40ไม่เอานะครับอันนี้ green ก็น่าจะระเบิดนั่นไงว่าแล้ว
ก็สีทองมันกันอะไรวะไม่เข้าใจ
ไม่รู้อ่ะก็คือมันน่าจะกันอืดขึ้นอ่ะเอาเป็นว่ากันอืดขึ้นละกัน
โอ้
อันนี้เป็นธนูโอ้โหโคตรกาก เฮ้ย ขนาดกล่องบวกยังเกลือขนาดนี้เหรอคือผมไม่ได้หมวกเลยอ่ะเหลือ25กล่องละ
เหลือ19
อันนี้เกาะม่วง เกาะม่วงใส่แล้วเกาะแดงแต่ว่าเกาะแดงเยอะกว่าแต่ว่าคือไม่มีเกาะทองแล้วก็บัฟน้อยกว่าไหนบอยลองตีสิมา โอ้โหรอบเดียวตายเดี๋ยวบอยลองตีอีกรอบนึงอ่ะมาตีอีกรอบ
เอ้ากระทากู
อ่ะเอาไป
นี่แน่
โอเคโอเคแสดงว่าเกาะสีนี้ดีกว่านะครับเราใส่เกาะสีม่วงแล้วโดนรอบเดียวตายทิ้งไปเลยอันนี้ก็ทิ้ง
อะไรวะ
ใส่
มันทำไมเกาะมุกบอกอะไร
เกาะมันฮะ
เกาะบอกอะไรที่สองที่ไม่ใส่
อ๋อมันบวกเกาะทองไงมันก็เลยไม่ตายแต่ว่าไอ้เกาะนั้นมันไม่มีเกาะทองแต่ว่ามันมีเกาะแดงแค่นั้นแหละอันนี้ดาบสีฟ้าโอ้โหโคตรกาก
เราก็ได้ข้อสรุปแล้วครับผมเกาะทองที่ขึ้นมาก็ดีกว่า
ใช่นั่นแหละ เกาะแดงก็นั่นแหละไม่ได้ดีเสมอไปอันนี้แร่ทองเพชรอีกแล้ว เฮ้ยหมวกกูไหนอะรองเท้านี่โซนิกไม่เอาก็แค่วิ่งเร็ว17กล่องแล้วแอปเปิลสีเขียวอันนี้ไม่ใช่แอปเปิลบลูเบอร์รี่โอ้ยเรียกผิดตลอดเลย อันนี้ก็ได้อยู่นะเบอร์รี่ ก่อนนี้มีแล้ว อยู่ไหนเนี่ย
เหมือนได้ดี เหมือนได้อะไรดีๆเลย
บอย ขอเลขหมวกซื้อหมวกได้ไหมไม่ได้หมวกเลยเฮ้ย lucky potion เอาไม่ใช่นี่มัน
ฮะ
jump boost ขอซื้อหมวกต่อได้ไหมมีหมวกไหมให้ซื้อไหม
อะไรวะ อยากได้หมวกเหรอ
ใช่
ฉันนำมี2 ใบดิ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเปล่าซื้อหมวกแล้วแถมบอยได้ไง
อันนี้เหรอ
เฮ้ยมีหมวกด้วยเฮ้ยให้เปล่าเอาอะไรเอาอะไรนี่เอาเงินไปเลยนี่เอาเงินไป
เฮ้ยเงินเยอะดีเนี่ยไป
ให้เหรออุ้ยเขินจังเลยขอบคุณนะ อุ้ยโอ้โหกอดทองอย่างเยอะโอเคขอบคุณมาก <laughs> บอกเลยแพ้แน่
ก็กู กอดทองมึงเต็มไหม
ไม่เต็ม
ของกูเต็ม
โอเค <laughs> มันก็ไม่แน่หรอกนะเฮ้ยอันนี้เอา
เดี๋ยวลองตีกูหน่อยดิ
อันนี้ดาบเหลืองโอ้โหโคตรกาก แป๊บนึงนะ โอเคกล่องสุดท้าย
อุ้ยอะไร เฮ้ยการเอ็น
อันนี้อะไรโอเคหมดแล้วนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดของใช่โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็สู้กับบอสอะไรนะ
เอามึงเปิดหมดแล้วเหรอ เซนิเซอร์
กันเลยดีกว่าเอาละครับทีนี้เราจัดของเสร็จแล้วพอจะสู้กับบอสอะไรนะลืมอีกแล้ว <laughs> กันแล้วนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราส่งให้นะผมใช่ไม่ใช่เหมือนเดิมเนาะก็ตอนแรกอ่ะผมใส่กางเกงสีฟ้าใช่ไหมตอนนี้ผมได้เปลี่ยนเป็นใส่กางเกงสีเหลืองแทนแล้วนะเพราะว่ากางเกงสีฟ้ามันเกาะทองน้อยกว่าสีเหลืองเองซึ่งสีเหลืองเนี่ยเกาะทองเยอะกว่านะโอเคไหม
เซนอิสึ ไป นี่ดูดิ Apple RGB
โอเค RGB จริงๆกูก็มี2ลูก
กูไป3 ลูก
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วครับแล้วก็กินบัฟกันเลยมากินแอปเปิลเลยมาจัดไปเลย2ลูกแต่ว่าผมก็บินไม่ได้อยู่ดีอ่ะปลายานี่ด้วย โอเคเสร็จแล้วบอยพร้อมยัง
ไป
พร้อมแล้วก็ไปเลยครับสู้เลย
หอมแรง เรียก
มาเป็นไงเขาวิ่งเร็วไหมเดี๋ยวบอยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีมึงให้เขาเดี๋ยวอย่าเพิ่งตีให้เขาขึ้นมาก่อนเฮ้ยให้เขาขึ้นมาก่อนโอเคมันขึ้นไปแล้วสู้เลยสู้เลย
อุ้ย อุ้ยมันตี แล้วมันขยับอันนั้นสลับอันนั้น
สลับอะไรไอ้อ๋อโอ้ยบอยโอ้โหอันนี้มันพลังอะไรเนี่ยบอยมันพลังอะไรเนี่ยโอ้ย
มึง เข้าใจอ่ะมันมึงรออะไรมันอ่ะ
ปุ่มมันสลับปุ่มมันสลับไม่รู้อ่ะมันคือพลังอะไรอ่ะเฮ้ย
เพราะดาบเหรอ โอ้
นี่
ยดาบ
ไงเขาไปหลับมาแน่เนี่ยถึงหัวขนาดนี้เนี่ย
เอออย่าให้มันหลับอย่าให้มันหลับปลุกมัน
โอ้ ย เดี๋ยวโอ้ยปุ่มสลับ
วิ่งสู้วิ่งสู้มัน มันตีมันแฮกมันตีเราดูได้วะ
เอ้ย
ของดรอปเต็มเลย
ของดอกดาบกูนี่แหละ เดี๋ยว จะตายแล้ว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  อย่าโอ้ยอีกนิดเดียวโอเคมาต่อไปเป็นศึกของเรา
ของเต็มไปหมดเลย
มึงอย่าเก็บนะของกูเดี๋ยวกูเก็บดาบด้วยก่อน damage 4 200โอเคมาต่อไปเป็นศึกของพวกเรานะครับมาพร้อมแล้วเชื่อเบลพร้อมแล้วเชื่อเบลใช่ไหม
พร้อมแล้วใช่เบ้า
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับ มาเริ่มเลย ย่าปานระเบิดไอ้เฮ้ยเย่เราเย่เราเย่เรา ไม่ใช่บินได้เหรอ
บินได้เดี๋ยวกูไม่ถ่าย
เอ้ย
เอ้ยไอ้บินทั้งคู่
บอ ยบอย
เหี้ย
มึงจะสู้กับกูลอยฟ้ากี่หรอฮะ
เหี้ยเหี้ย
บอยกูไม่เห็นมึงเอากูล่วงกูล่วงกูล่วง
กูก็เห็นมึง ตายแน่มึงโดนตายแน่
ตาย มันยังไม่ตายมันจะไม่จบแค่นี้หรอก
ยังหรอกว่าดามัน
แก มุมมันสลับบอยของมันสลับ
ใช่ของมาสลับของมึงกูสลับของกูสลับ
มึงลงมาดีนะเฮ้ย เฮ้ยมึงทีบีหายกูกิฟที่แล้วกิฟที่กูคืน
ไม่ก็ไม่ก็เริ่มมันลดอยู่ดีอ่ะ
ไม่ลดหรอ
เออ
โอ้โห แสดงว่าคลิปนี้เราก็จะต้อง เสมอกันอีกแล้วสินะ
คือมันลดเว้ยแต่ว่ามึงอะล้างเอฟเฟกต์กูว่าทำไมเรื่องกูลดวะอ๋อมึงล้างเอฟเฟกต์กูนี่ว่ะ
กูไปไลฟ์เพจมึงตอนไหนบ้าเปล่า
ที่มึงเขียนเอฟเฟกต์ว่า
ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้พิมพ์เคลียร์เลย
เอาวะ
ผมไม่ได้พิมพ์เคลียร์ใส่บอยทุกคนผมแค่ฆ่าบอยทุกคนเฉยๆคือผมปักไม่เห็นบอยไงตอนที่เราพิมพ์ฆ่าจำไม่ได้เหรอ
งั้น เอ้า อ๋อ
ไม่ได้เคลียร์เฟกโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ลองสอนผมส่วนชอบอะไรเชื่อมเดิมเนาะโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
โอเค บายบายบาย